สบายดีพี่น้องมาพอกันอีกแล้วเนาะพี่น้องมื้อนี้ที่ช่องท็อปทินสวรรค์ ตอนนี้สะดอนกะ อยู่โรงเรียนของน้องท็อปเนาะเพราะว่าอยากพา ทุกคน มาเบิ่งมาชมบรรยากาศอยู่ในโรงเรียนของน้องท็อปเนาะว่าสิเป็นจั่งใดเนาะตอนนี้สะดอนกะกำลังมารับเพิ่นเนาะเพราะว่าเดี๋ยวนี้กะเวลาประมาณ 4 โมงยัง 15 นาทีนี่แหละทุกคน ตอนนี้เนาะบรรยากาศอยู่ในโรงเรียนเพิ่น ยังบ่ทันได้เลิกเนาะพี่น้องสะดอนก็นั่งท่าอยู่ โต๊ะหินหน้าโรงเรียนเพิ่นเนาะจักหน่อยสิพาพี่น้องขึ้นไปเบิ่ง ไปชมบรรยากาศอยู่ในห้องเรียนเพิ่นเลยเนาะว่าตอนนี้น้องท็อปเพิ่นเฮ็ดหยังอยู่ มื้อนี้ก็มาคนเดียวพี่น้องเพราะว่าสะดอนขับรถมาผู้เดียวบ่ไล่เพิ่นออกเวียกเนาะ ก็เลยบ่ได้ถ่ายอันบรรยากาศตามเส้นทางที่ว่ามาโรงเรียนเพิ่นให้ทุกคนได้เห็นเนาะ หลังจากสะดอนมาฮอดโรงเรียนก็มาเปิดคลิปอยู่นี่เลย เดี๋ยวเราขึ้นไปเบิ่งอยู่ด้านเทิงกันเลยเนาะพี่น้องว่าน้องท็อปเฮ็ดหยังอยู่ เพราะว่าน้องท็อปอยู่อนุบาล3เพิ่นก็ขึ้นไปเรียนอยู่เทิงชั้น2เอาไปนำกันเลยเนาะพี่น้อง ทุกคน ตอนนี้สะดอนก็นั่งอยู่ โต๊ะหินเนาะเพราะว่าอยู่ด้านหน้าของโรงเรียนเพิ่นก็มีโต๊ะหินไว้ให้ผู้ปกครองนั่งท่ารับลูกเวลา ลูกๆเลิกโรงเรียนเนาะ อันนี้ก็คือบรรยากาศอยู่ในโรงเรียนของน้องท็อป เฮาแนวขึ้นไปชั้น2นักเรียนยังบ่ทันเลิกเนาะเดี๋ยวสิพาทุกคนย่างขึ้นไปเทิงนำกันเลยเนาะ บ่ฮู้ว่าน้องท็อปเฮ็ดหยังอยู่เด้จะว่าแล่นลิ้นขี้ดื้ออยู่บ่จักเนาะพี่น้อง ไปไปนำกันเลยไปไปเบิ่งหมูน้อยขี้ดื้อ ตอนนี้กำลังย่างขึ้นคันไดเนาะ นี่ มีแต่คนสวยๆหล่อๆเลย ทุกคนตอนนี้สะดอนกลับมาฮอดหน้าห้องเรียนของน้องท็อปแล้วเนาะเฮาไปเบิ่งกันเลยว่าน้องท็อปเฮ็ดหยังอยู่เนาะตอนนี้เนาะ ห้องเรียนน้องท็อปเนาะอนุบาล3โอ้ ท็อปกำลังตั้งใจเรียนหนังสือกันนะ <laughs> ขออนุญาตถ่ายนี่เด้อสักครู่ <laughs> ท็อปเอ้ยมาหาแล้ว <laughs> ครูเพิ่นเนาะ <laughs> สบายดีแม่ครู <laughs> นี่ขออนุญาตสักครู่เข้ามาในห้องเลยเนาะตอนนี้มาเบิ่งน้องท็อปกำลังเรียนเขียนหนังสือ <laughs> ท็อปขี้ดื้ออยู่บ่สักครู่
บ่ได้เพราะเป็นคนถูก
<laughs> อย่าน้อยขี้ดื้อคืออยู่เฮือนเนาะ นี่ท็อปสบายดีป่ะลุงแน่
สบายดีป่าลุง
จะเฮ็ดหยังกินน่ะ
เขียนหนังสือ
เขียนหนังสือ เก่งอะดิอ่ะ ไปเอากระเป๋าไว้
เจ้าโพเจ้าเจ้า
<laughs> กำลังสิกลับพี่น้องลากโก้ทำแม่ทับลากโกเจ้าแน่ ลากโกเจ้าแน่
จับก็บลี น้องครับเลิกโรงเรียนแล้วเด้อ โรงเรียนอะไรอะไรนี่หมูหลายคนอยู่โรงเรียนหลายคน
ใส่หมูเจ้าอยู่ใส่
นี่
โอ้
ว่า เป็นบ้าว่ะเป็นบ้าว่ะเป็นบ้าว่ะ
เฝ้ากับหมูแน่นอน ตอนนี้กำลังทักทายกับหมูนะทุกคน ปะ ฮะ ใหญ่แล้วครับใหญ่แล้ว ครับไป
จะซื้อพิซซ่าเขาเด้อ
ฮะ
จะซื้อพิซซ่าเขาเด้อ
สบายดีพี่น้องตอนนี้ก็ขึ้นมาหอดรถแล้วน้องท็อปมาแล้วท็อปสบายดีป้าลุงเป็นทางการแน่
สบายดีป่าลูก
เป็นจังไดไปโรงเรียนมื้อนี้ม่วนอยู่บ่
ม่วนครับ
ม่วนครับโอ้น้องท็อปเว้าภาษาไทยเป็นอีกม่วนครับ สบายดีภาษาไทยเว้าแน่ด่ะ
ตำรวจ
ฮะ
เขาบอกตำรวจ
สวัสดีครับแต่ว่า
สวัสดีครับ ครับเขาบอกครับ
ครับผม
ครับผมเขา
มื้อนี้มาหาน้องท็อปแต่เว้นพี่น้องแล้วเฮาสิไปไสต่อกันมื้อนี้
ไปกินเค้กอยู่ห้วย
โอ้ไปหับออฟฟี่เนาะตอนนี้กาเจ้าดอนกับน้องท็อปสิไปหับออฟฟี่เลยแล้วสิพาพี่น้องไปเบิ่งไปชมบรรยากาศอยู่โรงเรียนอนุบาลของออฟฟี่เนาะพี่น้องเนาะว่าสิเป็นจังใด
แต่กันน้องซอสสีลงไปเบิ่งว่าปี
โดยโดย โดยไปสิไปเว้ากับผู้ใหญ่โดยแต่ว่า
โดย
เอาไปบายป้าลุงแน่ไปฮอดโรงเรียน
บ๊ายบาย
น้องออฟแลจังสิ ให้พี่น้องได้เบิ่งเนาะเนาะท็อปเนาะ
ได้ส้มได้เบิ่ง
โดยเอาไปบายอีกเทื่อนึง
บ๊ายบายสวัสดีป่าลุงกับมือนี้ยามพอโรงเรียนออฟปีแล้วไปส่งบรรยากาศโรงเรียนออฟปีเด้อไปดูกันเลย
เบิ่งรถกันเบิ่งรถกันย่านไปพี่น้องตอนนี้ก็ฮอดแล้วเนาะโรงเรียน
นั่นเลยนั่นเลยนั่นเลย
น้องท็อปซื้อโรงเรียนผากเด็ก
โรงเรียนพักเล็ก
โรงเรียนผากเด็กเวียงวิไล ไป
เรียนไปไล่
เน่ออฟปีมาเลย
น้องป่าลูก
ออฟปีสบายดีแน่สบายดีก่อน
สบายดีก่อน
สบายดีก่อน
ไปดี
ไปยัง พี่มาเบื้องพี่ลูกมาเบื้องพี่ ไปเบื้องมือ ตอนนี้ สองอ้ายน้องกะกำลังขึ้นรถพี่น้อง ฮะ ทับดึงเอากระเป๋าให้น้องเนี่ย
ข้าวกับไปเจ้าไม่ค่ะ
ออปปี้ ออปปี้เอ้ยสบายดีป่ะลูกเนี่ย
ไม่รอกก็เขาอยากกินขนมตลาด
ขนมตลาดอยู่ไส
ขนมตลาดตัวเจ้าเอาเขาตลาดนะก็ซื้อขนมหันเด้
โอ้ ข่อยสิไปซื้อขนมให้เจ้าอยู่แคมทางเด้อข่อยบ่ได้เข้าตลาดอยู่ตลาดแล้วมันรถหลายข่อยย้านข่อยขับรถเด้อข่อยขับรถบ่เก่งเด้อ มื้ออื่นเนาะจึงซื้อเนาะ
ครับ
อ้าวไปเอาล่าป้าล่าลูกเนี่ยบัดนี้
น้องท็อปลาไปกันเด้อก็ขอจบไว้สำนิก่อนขอบใจเด้อที่ติดตามแลเบิ่งคลิปท็อปทินสวรรค์น้องท็อปลาไปกันเด้อสวัสดี ทินสวรรค์
สำหรับคลิปนี้เนาะพี่น้องสะดอนกับสิขอจบไว้สำนี้เด้อขอบใจพี่น้องทุกคนที่ติดตามและชมคลิป สำหรับมื้อนี้กะเอาบ๊ายบายนะท็อป
บ๊ายบายค่ะให้กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้น้อง โอปีทินสวรรค์เด้อ เล่เล่เล่กาแล้วนี่เป็นขนมพากิน
นี่ยังน่ะ
ขนมดูแน่ เนื้อปีจีเวิร์ดพอแล้วต้องจะไอ้
จักไปแล้วสิไอ้เนาะพี่น้องสองไอ้น้อง อย่าเห็นนั่นนั่นมันบ่งามเด้อ
ป้าลูกมันเป็นพี่น้องป้าลูก
โดยป้าลูกมันแหละ ตอนนี้สะดอนกากำลังสิขับรถเนาะเดี๋ยวเราสิกลับเลยเด้อวันนี้ทุกคน